มึงจะเดินเล่นอยู่บนหัวกู
เรียบร้อย หนึ่งคน มาทำเป็น อีดอีดใส่กูอีเด็กเกาหลีอีเหี้ย
อรุณีทำอะไรอะไม่ได้ทำอะไร
เธอทำไงดู
ยังจะเสือกแพนกล้องไปให้ดูอีก
อารุณ Is that you? Is that you?
What you doing?
What are you doing?
Nothing.
Oh my girl. Aruni, please tell your wisdom. อ๋อ
อ้าวยิงจากข้างบนเด็ก
เออ
ของวิเศษด้วย อรุณีอรุณีชีด
ว่าอารุณีฮี บด เกิดไปสัตว์ อยู่ในห้องบอกไปแล้วไม่ บูท
เข้าแล้ว
บุกเลย บูท
แม่งช็อตจนแบบแม่งตีไฟฟ้าไม่ได้อะ
ช็อตจริงๆแล้วเหี้ยมุกนี้ก็มีเหรอเนี่ย
พ่อแม่สั่งสอนมาดีให้เอาประแจกับไขควงฟาด
พ่อแม่ชื่อกอร์ดอนฟรีแมนมั้ย แฉลง
เนี่ยโซเฟียก็มาแล้ว
อุ้ยตายแม่งมันไม่ยิงทิ้ง
อุ้ยเหี้ยกับดักไอ้สัตว์ มาช่วยพี่หน่อย
ขอโทษนะพี่ต่อหนูลงไปแล้ว
เอาไปเลย เอาไปเลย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 วิ่งไป
ว่าโดดข้ามไม่ได้ หนูลงไปแล้ว
บุก ยกขาอีกแล้วอะไร
เห็นพี่ต่อขวาเมื่อกี้เขาโดดไม่ออกโดดไม่ออกอีกฝั่งมีกับดักพี่
เออมันต้องเล่นแบบพวกนี้ดิวะ ค่อยดีหน่อยเมื่อวานคือแบบ ร้อนอ่ะหัว
อีสยากับโจแม่งต้องหาอะไรปาหัวแม่ง